คนทุกคนต้องรู้ในเรื่องนี้นะคะ นี่ไหวเอามาให้ดูนะคะ นี่คือกราฟอะไรครู มันคือ Schumann Resonance นะคะ ที่ไหวได้บอกไปแล้วว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พลังงานลงมาในโลกมนุษย์ก็คือ Cosmic Energy ส่งมาเข้มข้นมากๆนะคะ ตั้งแต่เนี่ยมันคาบมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ นะคะ จนถึงเนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไอ Schumann Resonance เนี่ยมันมีองค์กรหนึ่งละกันที่เขาถ้าพูดเขาง่ายๆเนาะเขาก็เอาไปเครื่องที่สามารถวัดรังสีตัวนี้ได้ที่มันแผ่ออกมานะคะจากโลกแล้วก็เอาค่าเนี่ยมาหาค่าเฉลี่ยจนเห็นเนี่ยพลังงานทั้งโลก แล้วก็ตัวนี้เป็นคลื่น ที่เป็นคลื่นที่ สูงไหมสีแดงเออสีแดงคือคลื่นที่สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นพอคลื่นมันลงมาที่โลกมนุษย์นี้ มันจะทำให้คนโดยเฉพาะคนที่เซนซิทีฟต่อพลังงานนะ จะรู้สึกเหนื่อยเพลียง่วงนะคะ แล้วก็ร่างกายมันปั่นป่วนละกันอะอย่างเราเนี่ยเราก็เป็นนะคะ ก็เนี่ยต้องเยียวยาตัวเอง เพราะฉะนั้นมันคือเร่งกระบวนการค่ะ ให้คุณเกิดการเยียวยาอย่างเร่งด่วนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถสัมผัสถึงพลังงานได้ก็กลับมาเยียวยาตัวเอง โดยเฉพาะช่วงเวลานี้ก็คือการปลดปล่อยอะไรบางอย่างที่มันเหนี่ยวรั้งจิตวิญญาณ โดยเฉพาะทำให้คุณกลับไป work กับ shadow self ของคุณด้านมืดของคุณนะคะ และเมื่อคุณกลับไปดูทางด้านนั้น มันจะทำให้เราสามารถรักตัวเองทุกเสี้ยวส่วนเนี่ยแหละค่ะ พลังงานความรักนี้จะมาช่วยปรับสมดุลนะคะ ให้กับ Schumann Resonance แล้วก็พลังงานของโลก เพราะว่าถ้ามันเข้มข้นต่อเนื่องไปมากๆเมื่อไหร่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลกระทบต่ออย่างเช่นภัยพิบัติของโลกนะ คุณจะเห็นเลยแผ่นดินไหวพายุ โรคระบาดโรคร้ายแรงเนี่ยมีไฟไหม้เกิดขึ้นเนี่ยพลังงานมันจะยิ่งเข้มข้นแล้วก็รุนแรงมากขึ้นอีก มันจึงส่งผลกระทบต่อดวงจิตของมนุษย์นะมันส่งผลกระทบต่อดวงจิตจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคน ดังนั้นเมื่อคุณเห็นกราฟนี้แล้วนะคะ ที่ไหวพูดมันมีหลักฐานวิทยาศาสตร์มา confirm แล้ว เราจะทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะต้องทำก็คือปรับสมดุลพลังงานตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปช่วยคนอื่นเลยทำตัวเองให้ได้ก่อน แล้วเมื่อคุณกลับมาเยียวยาตัวเอง กลับมานิ่ง กลับมาเงียบ กลับมาอยู่กับตัวเอง ทำสมาธิได้ทำ แล้วก็ยิ่งคุณรักตัวเองทุกเสี้ยวส่วนจริงๆนะคะ อนุญาตให้อะไรที่ทำให้จิตเราหงุดหงิดเราทุกข์เราโกรธนะคะ ปล่อยวางแล้วก็ให้อภัย กลับมารักตัวเองทุกเสี้ยวส่วนนะคะ แล้วเป็นไปได้ทางร่างกายคุณก็ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ ออกไป grounding ออกไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ เพื่อเชื่อมต่อพลังงาน เปิดหัวใจดวงนี้ค่ะ ให้คลื่นแห่งความรัก มันส่งพลังงานออกสู่โลกใบนี้ แล้วเมื่อ vibration ของคุณเป็นคลื่นของความรักแบบนี้ต่อเนื่องส่งออกไป มันจะส่งผลกระทบต่อออร่าหรือสนามพลังของมนุษย์คนอื่นด้วย เขาจะสามารถสัมผัสถึงพลังงานความรักให้การให้นะคะ อย่าลืมให้อย่างไม่หวังผล ให้จากหัวใจโดยไม่หวังผลตอบแทนยิ่งดีนะคะ ทำแบบนี้ต่อเนื่องจะช่วยปรับสมดุลนะ จากสีแดงมันจะค่อยๆลดลงเป็นค่ากลางๆประมาณเจ็ดกว่าๆเฮิร์ตซ์นะคะ ซึ่งตรงนี้มันขึ้นสูงมากๆเลยนะ เราจะได้เยียวยาตัวเอง มันเร่งกระบวนการสุดๆ คุณจึงจงเยียวยาตัวเอง และเมื่อคุณเยียวยาตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวสิ่งเหล่านี้เพื่อนมนุษย์ที่อยู่รอบข้างคุณก็จะถูกเยียวยาด้วย และที่สำคัญเราได้มาช่วยโลกแล้วก็มาเยียวยาโลกนี้ร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เห็นสีแดงแล้วนะ อันตรายขนาดนี้ อ่ะ รีบเลยค่ะ มาตื่นรู้ heal yourself heal other แล้วคุณจะสามารถ heal the world ค่ะ เย้ และถ้าอยู่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ รีบเร่งกระบวนการไว้จัดให้เลย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ พาพวกเราทุกคน step into your power ค่ะ ดึงพลังงานทั้งหมดกลับมาอยู่ในสนามพลังแทนที่จะคุณเครียดวุ่นวายข้างนอก กลับมาอยู่สนามพลังภายในนะคะตื่นรู้ด้วยด้วยตัวเอง พลังตัวนี้แหละค่ะ จะช่วยให้คุณช่วยโลกใบนี้ ถ้าคุณอยากตื่นรู้อยากมาเพิ่มพลังให้ตัวเองนะคะ พิมพ์คำว่า step up เข้ามานะคะ เดี๋ยวครูจะพาทำทีละ step และเมื่อนั้นจิตวิญญาณคุณจะทรงพลังสวยงาม เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนั่นเองค่ะ แล้วมาช่วยโลกร่วมกันนะคะ